ก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมมยราบกันเหมือนเดิมนะครับ ทุกๆเย็นนะครับผมก็จะมาสรุปนะครับฟุตบอลตัวราคาไหลนะครับที่น่าสนใจในรอบวัน อย่างเช่นทุกๆวันนะครับ ก็จะ มารับชมกันนะครับว่าวันนี้มีตัวไหนนะครับที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ ก็ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับที่เด็ดที่ผมให้ไปนะครับ ก็เข้ากันอย่างต่อเนื่องนะครับ เมื่อวานนี้ 4 ตัว 5 ตัวนะครับ ก็เข้าหมดเลยนะครับวันนี้บอลน้อย แต่ก็ยังพอมีให้กดกันนะครับ เราไปดูกันก่อนนะครับว่าวันนี้มีฟุตบอลอะไรเตะกันบ้างนะครับ ก็วันนี้นะครับบอลยูโรเหมือนเดิมนะครับบอลยูโรปี 2020 นะครับ แต่ก็มาเตะปีนี้คู่แรกนะครับ2ทุ่มยูเครนนะครับ ก็จะเปิดบ้านพบกับมาซิโดเนีย คู่นี้ผมมองที่ยูเครนเลยแล้วกันนะครับ ผมชอบยูเครนนะครับ5ทุ่มนะครับตามเวลาประเทศไทยวันนี้คู่ใหญ่นะครับเดนมาร์กก็จะพบกับเบลเยียม ผมมองว่าเกมนี้นะครับผมมองที่เบลเยียมแน่นอนนะครับ เพราะว่าบอลต่อเนี่ยทรงแล้วนะครับยังไงก็ตามคาดเบลเยียมนะครับประเดิมยูโรด้วยการผลเอาชนะรัสเซียมาขาดลอยนะครับทำให้ฟอร์มระยะหลังนะครับกลับมาเล่นได้ดีมากอีกครั้งนะครับ แล้วก็การเก็บชัยชนะมา 2 นัดติดในเกม 2 นัดหลังสุดนะครับทำให้กำชัยรวม 3 ใน 4 เกมนัดหลังนะครับพร้อมเกมรับเกมรุกมีมาตรฐานสูงเหมือนเดิมนะครับพ่วงกับผลงานไร้พ่ายตลอด 10 นัดที่ผ่านมาด้วยนะครับแมตช์นี้แดนโคนมนะครับเป็นรองค่อนข้างมากนะครับผมดูแล้วมีลุ้นนะครับที่จะช่วงชิงความได้เปรียบในการเล่นนะครับแล้วก็เอาชนะเจ้าบ้านไปได้ไม่น่ายากนะครับวันนี้ตัวต่อไปนะครับวันนี้ฮอลแลนด์กับออสเตรเลียนะครับก็ออสเตรเลียผลงานดีนะครับส่วนฮอลแลนด์สถิติที่เคยพบกันมานะครับฮอลแลนด์เอาชนะได้ตลอดนะครับอัศวินสีส้มฮอลแลนด์เนี่ยนะครับก็วันนี้ต่อ1ลูกนะครับผมเชื่อว่า ยากเหมือนกันนะครับที่จะมีลูกที่2นะครับก็ขอผ่านไปดีกว่านะครับสำหรับคู่เนเธอร์แลนด์นะครับอัศวินสีส้มนะครับวันนี้ ใจผม ตามราคาไหลเลยนะครับชอบที่ออสเตรเลียก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ บอลโคปาอเมริกาก็ให้มานะครับบอลรองทั้งหมดเลยนะครับเวเนซุเอลาแล้วก็เปรูนะครับที่บราซิลจะเปิดว่าพบกับเปรูนะครับวันนี้ราคาไหลที่เปรูเลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหน้าเว็บราคาเด็ดวันนี้นะครับก็นี่นะครับอเมริกาโน่นะครับแอตเลติโกโกเยนเช่นะครับ ปอโต้เอิร์เลนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวทีเด็ดราคาไหลของเรา วันนี้นะครับผมชอบยูเครนนะครับที่บอกไปแล้วก็เบลเยียมนะครับ2ตัวนี้ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ